สวัสดีกันด้วยครับทุกคน ที่ติดตามผมนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่หายไปนานนั่นเอง วันนี้ผมก็จะพยายามทำคลิปให้ดีๆ แล้วก็ให้ผู้ชมที่เคยดูผมเมื่อก่อน 500 หรือว่าถึง 1,000 2,000 นั่นก็จะให้กลับมาให้ได้นะครับ ทุกคนก็จะพยายามก็มีไฟแล้วไปเจอไฟแช็กมาแล้วนั่นเองทุกคนก็วันนี้กิจกรรม Free Fire มันตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันแจกบัตรเป็นชื่อนะ โดยทุกคนต้องเก็บคะแนนเดี๋ยวเราไปหน้าปฏิทินเลยก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามล่ะสำหรับคนที่มาใหม่ก็กดที่หน้าปฏิทินแล้วก็ ระยะเวลากิจกรรมนี้ก็8ถึง14 นะ ก็มันจะแจก บัตรเป็นชื่อแล้วก็ MCA 1 แล้วก็สัตว์เลี้ยง ถ้าใครอยากจะแลกนั่นเอง ก็กดเข้าไปเลยเติมพลังเหล่าคู่หู มันก็จะแจกแบบเป็นชื่อด้วยนะครับทุกคน ถือว่าแบบสายฟรีก็อยู่ได้นะครับทุกคนกดเลย กดไปที่ภารกิจครับทุกคนกด100กดรับ100คะแนนก่อนแล้วก็ติดหนึ่งในโหมดทั่วไปนั่นเองของโหมด BR ก็คือทั่วไป 120 ก็คือติด1ใน 10 นั่นเองตาเดียวมั้งก็จำกัด ศัตรู3คนนั่นเองแล้วก็เล่น1เกมก็สามารถรับไปรวมๆกันก็ ประมาณ 400 นั่นเอง ก็ถือว่าดีอยู่นะครับสายฟรีก็กด วิธีเล่นก็คือกดตรงที่เกม แล้วก็กดเริ่ม เรามีระยะเวลา 30 วิในการเลือกดาวแล้วก็เลือกให้โทเค็นหมดนะ เดี๋ยวเรากดเลยเป็นสาธิตเลยนะ ทุกคนหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีเวลา 30 วินั่นเองให้ทุกคนกดแบบดาวเยอะๆเลยอันเนี้ย35 24 ดาว นี่34 นี่ เหลือ31 ดาวนะ เราเลือกเยอะๆเลย31 ดาว วันนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้นี่เยอะสุดละ กดยืนยันเลย ได้67 ดาวนะครับทุกคน นี่ร้านค้ากดที่ร้านค้านะ1,000 อัน ก็คือแลกบัตรเป็นชื่อฟรีเลย แล้วก็เป็นบัตรสร้างห้อง 500 อัน แล้วก็สกินปืน 50 อันจำกัด 2 นะ อันนี้จำกัด 1 นี่ทุกคนเล่นภารกิจถึงวันที่ 14 ก็น่าจะได้นะครับทุกคนประมาณ 400 400 400 ก็น่าจะได้ทุกวันนะ ก็สามารถมาแลกบัตรเป็นชื่อได้เลย กิจกรรมต่อไป นั่นเอง เป็นส่วนของ skin Booyah นะ ทุกคนก็จะเข้าไทยมาหมดทุกคน ตัวละคร แล้วก็ skin รถ skin ปืนUMP อัพเวลนั่นเองก็จะเข้ามานะ ก็สายฟรีก็อยู่รอดนะ ทุกคนก็สามารถรับอันนี้ได้นี่ แบบเป็นที่ระลึกนะ ก็ไม่ได้แรงมากหรอก แต่ถือว่าเป็นที่ระลึกนะทุกคนนี่ก็สามารถอัพกันได้ครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ bye bye ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามล่ะ